เฮ้อ ยังไงซะ แค่มีคนอยู่กับเขาก็พอ เห็นว่าพวกเขาสนิทสนมกันมากเลยเหรอ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแปลกนะเนี่ย เออ มันก็แปลกสินะครับ พวกเขาสนิทกันแถมยังนอนด้วยกันอีกด้วย เออ โอเค งั้นฉันคงต้องไปเข้าถ่ายทำรายการก่อนละ นี่เป็นความลับของพวกเรานะ <laughs> นี่ฉันทำงานอะไรอยู่เนี่ย ความทรงจำของเลขาเหลียงเริ่มต้นขึ้น นายรู้ใช่ไหมว่าลูกชายฉันไม่อยากให้ฉันตามติดชีวิตเขา แถมเขายังรู้ว่าฉันวานให้นายตามติดเขาด้วย เออ แล้วผม แต่เขาก็คงจะคำนึงถึงความกังวลของแม่เขา เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบและไม่พูดอะไร เพราะงั้นนายทำดีมากแล้วล่ะ ความทรงจำของเลขาเหลียงสิ้นสุดลง <laughs> แต่ฉันก็ทำได้แค่สอดส่อง ฉันไม่สามารถควบคุมอะไรได้สักหน่อย เลขาเหลียงทำอะไรอยู่ เออเออชิชิชินชินประธานชิน เรียกรวมทีมไปห้องประชุมของโรงแรมด้วยนะ เออ ครับ ผมจะไปจองห้องประชุมให้ครับ มีใครยังไม่ได้ดูการเล่นของทีมซากุระบ้าง ผมละ ผมด้วย เออ ฉันค่ะ ฮะ ฉันไม่เห็นมีอะไรต้องดูเลย งั้นเรามาลองดูกันเถอะ นายเป็นคนอธิบายแล้วกัน กัปตันของทีมซากุระเคยแข่งกับกัปตันมาก่อน เขาเก่งและเป็นการยากที่จะจัดการเขา แล้วยังมีผู้เล่นอีกสองคนด้วย ฉันเคยเล่นกับยินเฟิงมาหลายครั้ง เราจะต้องกำจัดเขาให้ได้ในแมตช์เดียว เขาเองก็เป็นบุคคลที่เราควรให้ความสนใจ เอ๊ะ นั่นคือ ถูกต้องแล้ว นั่นคือซูจิ คนที่เราเจอก่อนหน้านี้ เขาได้เข้าร่วมทีมซากุระ แต่ภายในครึ่งฤดูกาลเขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นประจำ เขาเก่งในเรื่องของการโจมตี มีรูปแบบที่รุนแรง และเป็นที่รู้จักในเรื่องของความกระหายเลือด เราไม่มีประสบการณ์ในการเล่นกับเขา ดังนั้นเราจึงต้องให้ความสำคัญกับการเล่นของเขา